กาลครั้งหนึ่ง ในดินแดนภาคเหนือของไทย มีลำน้ำใหญ่ชื่อว่า ลำน้ำกกไหลผ่านป่าเขา และหมู่บ้านต่างๆ เชื่อกันว่า ลำน้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่ของพญานาค คำพญานาค ที่มีเกล็ดสีทองระยิบระยับ ซึ่งคอยปกป้องผู้คนและทรัพยากรในพื้นที่ วันหนึ่ง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าคำปัน ออกล่องเรือหาปลาในลำน้ำกก เขาเป็นคนโลภและไม่เชื่อเรื่องพญานาคคำที่ผู้เฒ่าเลาะขาน เมื่อเขาจับปลาได้มากมายจนเรือเต็ม เขากลับยังไม่พอใจ คำปันจึงใช้หอกแทงลงในน้ำเพื่อจับปลาเพิ่ม แต่เขาไม่รู้เลยว่าได้ไปทำร้ายพญานาคคำโดยไม่ตั้งใจ พญานาคคำโกรธแค้นที่ถูกมนุษย์ละเมิดอาณาเขตของตน เขาก่อคลื่นน้ำขึ้นสูง จนเรือของคำปันล่ม คำปันพยายามร้องขอชีวิต โดยกล่าวว่า ข้าขอโทษ โปรดยกโทษให้ข้าด้วย แต่พญานาคคำไม่ฟัง และพยายามพัดคำปันออกไปให้พ้นจากลำน้ำ ขณะนั้นหญิงสาวผู้หนึ่งชื่อแม่คำฟ้า ซึ่งเป็นผู้มีจิตใจเมตตา ได้มาถึง เธอจุดธูปและสวดภาวนาขอให้พญานาคคำปล่อยคำปันไป ขอท่านโปรดให้อภัย หากเขาได้กระทำผิดไป พญานาคคำเห็นแก่คำอธิษฐานของแม่คำฟ้า จึงลดความโกรธและสั่งคำปันว่า หากเจ้าอยากรอดชีวิต จงสัญญาว่าจะไม่ละเมิดลำน้ำนี้อีก และจงแบ่งปันทรัพยากรให้กับผู้อื่นด้วย คำปันให้สัญญาและกลับใจ จากนั้นเขากลายเป็นผู้ที่ช่วยดูแลลำน้ำกกอย่างจริงจัง ชาวบ้านจึงได้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ส่วนพญานาคคำยังคงเฝ้าดูแลลำน้ำต่อไป เพื่อให้ลำน้ำกกเป็นสายน้ำแห่งชีวิตที่ไม่มีวันแห้งแล้ง